กีดาง ยาน จุด เทียน เอ อ เอ ประทีป ทอง แสงแก้ว เอย เรื่อง รอง เอ รัศมี แวน รอบ อาราม เอ เออ งามเนื้อ รูจี จับ สี เอย พัก ตรา เอ อุณาการ ยิ่งงามผุดผาด ประหลาด ตา ดังชม เอ่ย นางฟ้า เอ่ยกระยางานเอ่ย นวลละอองพองเพียงเอ่ย ดวง จันทร์ ผิวพรรณ เอ่ยสุภา เอ่ ย น่ารักเอ่ย ยิ่งพิษยิ่งคิดเอ่ยคิดเน่งคลางเครง หาหรือไทย ไม่ประจักษ์เอ่ย ยิ่งทำคุยอายเอ่ยละไม นักเหมือนพระ นุ่งรัก ดังคนเดียวเอ่ย เพลงถวิลหาเถานี้ได้รับการถ่ายทอดจากคุณครูท้วมประสิทธิกุลเช่นกันค่ะในทางเครื่องคุณหลวงบำรุงจิตเจริญ ทูบสารวิไลนะคะท่านแต่งไว้ในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าในเรื่องของ กระบวนการขับร้องทำนองของการขับร้องคุณครูท้วมเป็นคนแต่ง เมื่อคุณครูท่านเสียชีวิตลงแล้วก็มี อายุได้ร้อยปี ก็มาทำเพลงถวิลหานี้อีกครั้งหนึ่งในทำนองรับของถวิลหานั้นคุณครูประสิทธิ์ถาวรเป็นผู้แต่งเมื่องานร้อยปีคุณครูท้วมประสิทธิกุลค่ะ แล้วก็การการขับร้องของคุณครูเนี่ยคุณครูจะเน้นว่าในตอนเอื้อนตอนตอนกลางเนี่ยค่ะของธรรมดาที่อื่นๆเขาจะเป็นเอย เอยแค่นี้แต่ของคุณครูท่านทำ ท่านไม่เหมือนท่านจะทำเท่าของท่านใหม่อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของท่านเลยล่ะค่ะ